เอาแล้วนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเองโจโจ้ XD และเนื่องจากวันนี้ผมว่างมากๆ ใช่แล้วผมก็ทำการไปก๊อปยูทูบเบอร์ที่ผมติดตามมาไว้ทั้งหมดนะ เกือบทั้งหมด ใช่เกือบทั้งหมด เพราะมันเยอะมาก ผมก็เอามาส่วนหนึ่งที่เฉพาะคนที่สำคัญสำคัญนะครับ ก็จะมีระดับนี้เลย S A B C แล้ว D ใช่ ตามสเต็ปเลย ซึ่งผมหาเว็บไม่เจอขอแอปเลยแล้วกัน ก็มาดูที่คนแรกเลย ไม่เอาทำขนม ก็ ให้ A แล้วกัน เพราะ ผมรู้ด่านว่าด่านตัวมีตัวละครบางด่านนะ ว่ามีตัวละครอะไรบ้างที่มันจะออกมาก็เพราะเขาเนี่ยแหละ แล้วก็คนนี้เลยไม่เบียร์ไม่อวยไม่อวยไม่อวยโอเคไม่อวย นั่นแหละ ตามนั้นจบ ส่วนคนนี้พี่จำชื่อไม่ได้ไงแต่ก็ดูอยู่ไม่แต่ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่อ่ะนี่กัน <laughs> ส่วนคนนี้ เหมือนกัน ก็ จะรู้ว่าศัตรูมาจากด่านไหนก็มาจากพี่เกเนี่ยแหละส่วนคนนี้ไม่ต้องพูดทำเบงเนี่ยเอาไว้นี่เลย ชอบดูตรงที่พี่แกสุ่มนี่แหละ ส่วนพี่คนไหน เอาไว้ตรง นี้แล้วกัน คนนี้ก็เนี่ยแหละ ตรงนี้แหละ ดีสุดละ พี่ไอ พี่ไอขอให้ดีกัน ไปบีกัน เพราะว่า ก็แทบไม่ได้ดูพี่แกแล้ว หลังจากนั้นน่ะนะ คนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย เอาไว้นี่ <laughs> คนนี้กระชาวันทูเคไว้นี่เลยพี่แป้งเหรอเอาไว้นี่ เพราะว่าแทบไม่ดูแล้วพี่ดูโจ ไม่ได้ดูเลยอะ <laughs> โอเค ส่วนพี่คอยก็นั่นแหละ ไปอยู่กับพี่ดูโจเลย คนนี้ จำชื่อพี่แกไม่ได้อะจำได้แค่พี่ เนี่ยแบ็คอะพี่แม็กแบ็ค โอเค คนนี้ก็นั่นแหละ เมื่อก่อนนะดูแบบดูเชี่ยๆเลยแต่ตอนนี้เหรอเอ เอาเชี่ยๆไปสลับด้วย <laughs> ย้าย ดูเยอะกว่านี่พวกนี้ ก็ พี่แบ็ค เหมือนกันเลย ไปอยู่กับพี่นะ ตัวนี้เลยไปอยู่เลย คนนี้นั่นแหละเอพอดูแบบดูเกือบจะประจำเลย คนนี้ด้วยปะ ส่วนสองคนนี้ ไม่อวย กลับไปเลยสองคนนี้ไม่เอาเลยไม่อวยก็ไม่อวยคนนี้ด้วยคนนี้ด้วยไม่อวย <laughs> ไม่อวยครับเอาสิชื่อคนนี้สองคนนี้ สาม สาม <laughs> ไม่อวยครับไม่อวย พี่โอเวอร์เอ็กแน่นอนรู้กันอยู่ ส่วน คนนี้น่าจะเป็นคนรู้จักน้อย แต่พี่แกเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำ YouTube ด้วยแหละ แบบชอบพี่แกอ่ะ ส่วนคนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย ความรู้ อ่ะไอ้เจ้ากูกดโดน อ่ะความรู้เน้นๆคนเนี้ยความรู้เน้นๆ ส่วนคนนี้ส่วนพี่ชินี่ กูกดไม่ ไอ้ชิด ไอ้กูกดไม่โดนนั่นแหละ ส่วนพี่คาร์ลอสบีบีเอ็มนั่นแหละมีม <laughs> ส่วนพี่คนนี้ เชี่ยเนี่ยพี่คนเนี้ย ดูอยู่ ดูแบบดูทุกคลิปของพี่แกเลยนะแต่ว่าตอนนี้พี่แกป่วย ก็ขอให้หายไวๆนะพี่ ส่วนคนนี้ เอไปเอไปเอไม่ใช่เอใช่เอ วันนี้ก็ ไปอยู่กันนู่นเลย ไม่ได้ดูเลย <laughs> คนนี้ B เพราะว่าก็ลงคลิปช้า ใช่ลงคลิปช้ามาก แต่ไม่เท่าคนนี้ คนนี้ ไม่เท่าคนนี้ ไม่เท่าคนนี้เอาไปเลย ไม่เท่าคนนี้ ดูทุกคลิปที่พี่แกลงรู้ พี่แกลงวันไหนก็ดู โอเคคนนี้ไม่ต้องพูดทำเพลงอะพี่นวง ก็ นั่นแหละ ประมาณนี้แหละ tier list ผม ใช่ เฮ้ยไม่ได้เบียวไม่อวยไม่ได้อวยคนนี้นะไม่ได้อวยไม่ได้อวยไม่ได้อวยเลย ไม่ได้อวยไม่ได้อวย ก็ tier list ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย มันอาจจะแบบ คลิปสั้นนิดนึง เพราะว่าก็มาแค่จัดอันดับ ยูทูบเบอร์แค่นี้ ก็ไป